ฮัลโหลสวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องป่ายสู้คู่สู้คนด้วยครับผมตอนนี้ เอฟ ซี กำลังอยู่กับช่องบูมน้อย แฟมิลี่ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในด้วยครับพี่น้องครับผมตอนนี้นะครับบูมน้อยก็เปิดร้านขายผ้านะครับแล้วก็ขายของปกตินะครับผมมีของกินด้วยวันนี้ก่อนที่บูมจะมาแกะกล่องนะครับผมขอฝากไว้ด้วยนะครับผมสินค้าของบูมน้อยนะครับเป็นของกินนะครับเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับมีหลายอย่างหลายแนวครับพี่น้องครับผมมีขนมผิง มีกล้วยม้วนอบนะครับผมแล้วก็มีหมึกแห้งนะครับผมแล้วก็มีหมึกหยอง สั่งได้เลยนะครับสั่งได้ที่ ไลน์ แอดนะครับผมแอดเก้าหนึ่งหกนะครับแอดไลน์ไปที่แอดเก้าหนึ่งหก S I S A J นะครับเฮ้ย C I S A J นะครับมีแอดนำหน้าด้วยพี่น้องอย่าลืมใส่แอดนะครับผมอ่านะครับเดี๋ยวบูมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนี้นะครับใต้ใต้คลิปนะครับผมนะครับฝากสินค้าไว้ด้วยนะครับสองห่อร้อยนะครับยกเว้นปลาหมึกนะครับห่อละหนึ่งร้อยบาทนะครับพี่น้องส่วนรายละเอียดมันเป็นยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวบูมน้อยนะครับจะพูดนะครับอยู่ในไลฟ์สดเนาะพี่น้องเนาะนะครับก่อนอื่นขอขอบพระคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมพี่พัดพี่พัดไม่บอกก็รู้ว่าใครถ้าส่งส้มมาเนี่ยรู้เลยว่าเป็นพี่พัดจ้าอืมซื้อเลขคือพอถึงยังสี่วะพี่พัดจ้าพี่วีวีของเราจ้าส้มบูมน้อยเป็นคนชอบกินผลไม้แล้วชอบกินส้มแล้วก็มีแต่พักหลังๆมานี้เองนะที่พวกเราไม่มีเวลากินผลไม้แต่ก่อนคือบูมต้องกินทุกวันนะครับผลไม้กินทุกวันนะนะครับเพราะว่าคือหนึ่งเราบูมเป็นคนที่ที่ดื่มสมัยแต่ก่อนเนาะพอเราเลิกดื่มเลิกสูบแล้วแต่ไม่เสพนะ <laughs> เลิกดื่มเลิกสูบแล้วเราก็หันมาดูแลสุขภาพเนาะเพื่อจะได้มีอายุยืนยาวอยู่กับคนที่เรารักนะครับโอชาหันกล่องนะลูกเบื้องกล่องแน่นน่ะนะลูกเนี่ยพ่อซอยทำมาหากินเลยนะครับโอ้โหมาดูส้มนะครับเป็นโอ้โหส้มมีอันใบเซอร์เนี่ยพี่น้องบุ้ยส้มมีอันมีตามีตานะครับน่าจะเป็นส้มต่างประเทศนะพี่พัดบอกอยู่นะนะครับบูมน้อยเป็นคนที่ชอบกินส้มนะครับสมัยแต่ก่อนพี่น้องเออมากินส้มนะครับขอบพระคุณพี่พัดแพร่นะครับฝากส้มมานะครับบูมน้อยจะกินให้หมดเลยนะครับผมขอให้พี่พัดของเราร่ำร่ำรวยๆนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับขอบพระคุณพี่พัดแพร่ที่ยังรักดูแลครอบครัวของบูมน้อยด้วยดีเสมอมาแล้วก็นะครับที่สำคัญนะครับผมก็ขอบพระคุณทุกคนนั่นแหละเนาะนะครับที่ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าด้วยนะครับถือโอกาสนี้ขอบคุณทุกท่านเช่นกันนะครับผมขอให้ทุกคนนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับร่ำร่ำรวยๆนะครับแล้วก็ขอให้พี่พัดแพร่ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองนะครับสาธุนะครับเพราะฉะนั้นนะครับบูมน้อยเป็นคนที่แบบเป็นคนที่พูดจาตรงเป็นคนพูดจาแรงผงผาง มีอะไรนะครับ เอฟ ซี ก็สามารถบอกบูมน้อยได้นะครับหรือว่ามีอะไรผู้ใหญ่ก็สามารถตักเตือนเจออะไรไม่ดีไม่งามหรือว่าบูมน้อยทำอะไรผิดพลาดไปก็สามารถบอกแล้วก็สั่งสอนบูมน้อยได้นะถือว่าบูมน้อยเป็นคนในครอบครัวหนึ่งนะครับของ เอฟ ซี แล้วก็ของผู้หลักผู้ใหญ่ของลูกค้าทุกท่านนะครับเรายินดีที่จะน้อมรับนะครับบูมน้อยบอกมาโดยตลอดว่าเราจะทำตัวให้เป็นน้ำครึ่งแก้วเพื่อที่จะรับสิ่งที่ดีๆเข้ามาเติมเต็มนะครับจาก เอฟ ซี นะครับขอบคุณจริงๆนะพี่พัฒนะนะครับบูมน้อยก็จะแบ่งญาติพี่น้องนิดนึงนะครับเออ เบิ้งโอชา อาสลับพี่น้องครับผมเดี๋ยวบูมน้อยก็จะขึ้นไลฟ์สดนะครับผม เออน้องโอชากำลังดูวิดีโอ <laughs> นะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับพี่น้องครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วก็ฝากสั่งขนมให้กับบูมฝากสั่งขนมกับบูมน้อยด้วยนะครับผมบูมอยากจะบอกว่าขนมอ่ะมันไม่ได้มีเฉพาะไลฟ์สดนะครับมีสต็อกไว้ตลอดทั้งวี่ทั้งวันนะครับเรามีแอดมินนะครับผมแล้วก็มี ข้อความตอบรับอัตโนมัตินะครับชี้แจงรายละเอียดให้กับ เอฟ ซี นะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเมื่อเวลาที่ เอฟ ซี แอดไลน์มานะครับฝากไว้ด้วยนะครับขนมเรามีขายนะครับทั้งในจอแล้วก็นอกจอนะครับอืมนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับพี่น้องสวัสดีครับ